เป็นหมูกรอบที่ผมคัดคุณภาพมาครับใช้หมูเกรด เอ ครับมันน้อยครับแล้วก็อบด้วยไม้ลำไยครับความกรอบกรอบนานครับเพราะผ่านการอบมาก่อนรอบนึงแล้วค่อยเอามาทอดอีกทีนึงครับ ที่มาคือต้องกินหมูกรอบล้วนเลยครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับต้มยำหมูกรอบน้ำข้นครับรสชาติมันจะรสจัดจ้านครับพอไปกินเข้ากับหมูกรอบที่เลี่ยนมันจะตัดกันได้ดีครับแล้วก็หมูกรอบคั่วพริกเกลือครับที่ขายดี รวมเมนูหมูกรอบไว้ในที่เดียวกันนะครับ ขายดีตั้งแต่วันแรกเลยครับทุกก่อนห้าโลวันแรกปัจจุบันนะครับอยู่ประมาณห้าสิบโลบวกลบครับพีคๆก็คือเสาร์อาทิตย์เลยครับเคยทำไว้เร็วสุดก็สามชั่วโมงนี้สี่สิบโลครับ สวัสดีครับผมชื่อบิวครับเป็นเจ้าของร้านสมาคมหมูกรอบแห่งประเทศไทยครับ ปกติผมเป็นเชฟอยู่โรงแรมครับช่วงโควิดก็ผันตัวมาเป็นไรเดอร์ครับแล้วก็พอเกิดไอเดียก็ทำอาหารเป็นอยู่แล้วก็เลยมาขายหมูกรอบครับผมกับแฟนช่วยกันคิดก็หลายชื่ออยู่ครับก็ชอบชื่อนี้สุดครับมันดูยิ่งใหญ่ดี ตัวเองเป็นคนชอบกินหมูกรอบอยู่แล้วครับแล้วช่วงสองปีที่แล้วที่เริ่มทำร้านหมูกรอบอย่างน้อยมากครับก็เลยทำกินเองแล้วก็ลองขายดูอยู่ตามร้านอาหารอยู่โรงแรมมาครับแล้วก็พลิกแพลงเอาเองครับประมาณ สามสี่ เดือนได้ครับ หมูกรอบของผมก็เป็น signature คือการอบโอ่งใช้ไม้ลำไยให้มีกลิ่นหอมจะไม่ค่อยเหมือนทั่วไปครับที่มาคือต้องกินหมูกรอบล้วนเลยครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับรสชาติจะมีกลิ่นหอมในตัวเลยครับกลิ่นลมควันของหมูกรอบแล้วก็ต้มยำหมูกรอบน้ำข้นครับรสชาติมันจะรสจัดจ้านครับพอไปกินเข้ากับหมูกรอบที่เลี่ยนมันจะตัดกันได้ดีครับแล้วก็หมูกรอบคั่วพริกเกลือครับที่ขายดีเน้นไปทางออกเผ็ดเค็มหวานครับอย่างข้าวผัดก็เป็น signature เหมือนกันครับเพราะว่าหอมกลิ่นกระทะใช้เป็นเตาจีนรวมเมนูหมูกรอบไว้ในที่เดียวกันเลยครับ จุดเด่นคือเป็นหมูกรอบที่ผมคัดคุณภาพมาครับใช้หมูเกรด เอ ครับมันน้อยครับแล้วก็อบด้วยไม้ลำไยครับความกรอบกรอบนานครับเพราะผ่านการอบมาก่อนรอบนึงแล้วค่อยเอามาทอดอีกทีหนึ่งครับ เวลาผัดจะใช้น้ำมันน้อยมากเลยต้มกับอบนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับแล้วก็เอามาทอดอีกทีหนึ่งทอดก็ประมาณอีกก็รวมๆแล้วก็สี่ชั่วโมงได้ครับก็ใช้ในการคั่วได้กลิ่นกระทะก็ทำทุกอย่างให้เหมือนทำวันแรกเลยครับตั้งใจทำทุกจานชิ้นไหนไม่ดีเราเปลี่ยนให้ ขายดีตั้งแต่วันแรกเลยครับทุกก่อนห้าโลวันแรกปัจจุบันนะครับอยู่ประมาณห้าสิบโลบวกลบครับพีคๆก็คือเสาร์อาทิตย์เลยครับเคยทำไว้เร็วสุดก็สามชั่วโมงนี้สี่สิบโลครับ ราดข้าวจะเริ่มต้นที่หกสิบห้าครับต้มยำหนึ่งร้อยสี่สิบครับขีดละเจ็ดสิบโลเจ็ดร้อยครับเอาเป็นว่าตอนนี้วันหนึ่งมันยืนยืนที่ร้อยออเดอร์ครับถือว่าดีมากเลยครับทั้งออนไลน์แล้วก็หน้าร้านครับไกลสุดก็จะมีมีนบุรีนนท์มีเหมือนเขาบินมาเที่ยวที่ไทยอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วก็ติดใจก็เดี๋ยวบอกปีหน้าเขากลับมาไทยเขาจะมาทาน ฝากร้านสมาคมหมูกรอบด้วยนะครับเจริญนครสิบแปดก่อนถึงป้ายรถเมล์ครับหยุดทุกวันจันทร์ครับผมเปิด สิบเอ็ดโมงปิด สองทุ่มครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า ครับสั่งผ่านได้แอป Delivery ทุกแอปเลยครับเชิญลูกค้าที่อยู่ละแวกใกล้เคียงหรือถ้าอยู่ไกลก็สั่ง Delivery ได้ครับรับประกันความกรอบครับ